ทีนี้ขนมมัดใต้ขนมเทียนของเมืองจันทร์เขาบอกว่าตอนนี้ยอดขายพุ่งรับตรุษจีนเลยนะคะยืนยันขายราคาเดิมเน้นคนซื้ออยู่ได้คนขายอยู่รอดแม้ว่าปีนี้นะคะต้นทุนของวัตถุดิบจะเพิ่มขึ้นก็ตามค่ะ ที่บ้านขนมมัดใต้แม่นิ่มเลขที่ 22 บ้านดาวเรืองตำบลพระพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะแม่นิ่มแล้วก็ลูกๆหลานๆนะคะซึ่งเป็นผู้สืบทอดสูตรขนมมัดใต้และขนมเทียนจากรุ่นสู่รุ่นกำลังช่วยกันเตรียมแป้งห่อแล้วก็ต้มขนมเร่งผลิตขนมมัดใต้และขนมเทียนให้ทันตามยอดสั่งซื้อจองจากลูกค้าขาประจำเพื่อนำไปเป็นขนมไหว้ในช่วงของตรุษจีนปีนี้นะคะ นางสาวนันทิยาโพพักทายาทรุ่นที่ 4 ขนมมัดใต้แม่นิ่มเปิดเผยว่าขนมมัดใต้ขนมเทียนถือว่าเป็นขนมไหว้ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนจะเลือกซื้อไปเป็นของไหว้ช่วงตรุษจีนที่มีลูกค้าประจำสั่งจองทุกปีโดยยอดจองปีนี้เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาแต่ทางร้านจะรับในจำนวนที่สามารถผลิตได้ทันก็คือขนมมัดใต้ 3,000 มัด ขนมเทียนไส้หวานนะคะแล้วก็ไส้เค็มอย่างละ 200 กิโลกรัมซึ่งยังขายในราคาเดิมเหมือนทุกปีขนมมัดใต้ราคากิโลกรัมละ 120 บาทขนมเทียนราคากิโลกรัมละ 150 บาท แม้ว่าปีนี้จะต้องแบกรับต้นทุนที่ปรับสูงขึ้นจากวัตถุดิบทุกตัวที่ปรับราคาขึ้นไม่ต่ำกว่าชนิดละ 5 บาทไม่ว่าจะเป็นใบตองเองก็ขึ้นราคานะคะข้าวเหนียวถั่วเหลืองแล้วแป้งน้ำตาลก็ขึ้นราคาเหมือนกันทั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้บริโภคและเราผู้ผลิตสามารถอยู่ได้แม้ว่าจะกำไรไม่มากก็ตามค่ะ
สำหรับปีนี้ก็ 2 วันยอดอยู่ประมาณ 3,000 ลำค่ะ แล้วก็ขนมเทียนอย่างละ 200 โลอยู่ประมาณนี้
ถ้าเทียบกับปีก่อนๆถือว่ามีความต่างกันยังไงไหมคะ
ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่า ก็ลูกค้าเขา มีประจำอยู่ค่ะ แล้วก็เอาลูกค้าไว้ก่อนอะเราไม่ได้เอาราคามากค่ะ แล้วก็ให้พวกเราอยู่ได้พอ แค่นั้นจ้ะของเรานี่สดใหม่ทำทุกวันแช่ตอนเช้าเช้ามืดเลย แล้วเราก็ ปรุงกันเอง แล้วก็พอเสร็จก็ค่อยทำใหม่อย่างเงี้ยค่ะ คนโบราณอะ <laughs> มาจากปู่ย่าตายาย แล้วก็สืบกันมา เท่านี้ค่ะ ใช่ก็ดีค่ะ เพราะว่ามันไม่หายไปอ่ะ มันอยู่กับเราด้วย แล้วก็เขาก็คนเก่าๆเขาก็ยังได้กิน คนใหม่ๆก็ได้กินเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ก็ได้ลองของใหม่ๆมาก ใช่ มันก็ไม่หายไป
ด้วยนะคะว่าครอบครัวเนี่ยทำขนมมัดใต้และขนมเทียนมานานนับร้อยปีแล้วตนเองถือเป็นรุ่นที่ 4 ที่สืบทอดสูตรขนมไหว้โบราณนี้ไว้และจะรักษารสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี้ต่อไป ควบคู่กับการรักษาคุณภาพของขนมให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคต่อไปด้วย โดยเน้นวัตถุดิบคุณภาพดีผลิตสดใหม่ทุกวันผสมผสานกับสูตรลับ ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นตามแบบภูมิปัญญาท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นสูตรแป้งห่อขนมเทียนที่ผสมน้ำตาลอ้อย เพิ่มสีสันและรสชาติให้กลมกล่อมให้กับขนม เทคนิคการมัดขนมมาใต้ให้ได้เนื้อแน่นและสวยงาม หรือแม้แต่การรักษาความฉ่ำของใบตองห่อขนมมาใต้ หลังผ่านการต้มแล้วให้ดูสดสะอาดชวนรับประทานค่ะ